สวัสดีค่ะนะคะพบกับยายก๊อก Channel นะคะ วันนี้ยายก๊อก Channel พาออกมา ข้างนอกนะคะ วันนี้นะ มาทำงานเนาะ ก็เลยพามาดูอ่า อ่ามหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งปกติวันนี้เป็นวันอังคารใช่ไหม ก็จะมีตลาดนัดนะคะมีตลาดนัดเยอะแยะของผู้คนก็จะเดินพลุกพล่านนะ เยอะแยะซื้อของซื้อของกันเนาะ แต่วันนี้นะคะ ณเวลานี้นะคะ วันนี้วันอังคาร นะวันอังคาร วันที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ แต่เดือนพฤษภานะ เนี่ย ลานเนี้ยเคยเป็นตลาดนัดนะคะ วันนี้ก็คือเงียบ ว่าง เงียบสงบ นะคะ ว่างเปล่านะคะ ซึ่งปกติจะมีเต็นท์อะไรเยอะแยะขายของเนาะ ตลาดนัดนะคะ แล้วก็จะให้ดูเนาะ จะให้ดูเนาะ รอบๆนะ ก็ไม่มีแม้แต่ผู้คนเลยนะคะ นะเงียบ เงียบสงบค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ ไม่เหมือนแต่ก่อน <laughs> นะไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะเนี่ย เงียบแบบ เงียบมากค่ะ ผู้คนก็ไม่ค่อยมีมีแต่เจ้าหน้าที่ เอ่อทำสวนบ้างรปภบ้างแม่บ้านบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ผู้นักศึกษาอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะคะ อาจารย์อะไรเงี้ยค่ะ นักศึกษา ผู้คนนะไม่มี เนี่ยก็มีบ้างนิดหน่อยที่จะ มาทำธุระเนาะ มาทำธุระกัน เนี่ย นี่คือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะเอ่ออยู่แถวสุขุมวิทยี่สิบสามกับยี่สิบเอ็ดนะ อยู่ระหว่างยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสามนะคะสุขุมวิทยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสามนะ ใจกลางกรุงนะคะใจกลางกรุงเทพมหานครนะ นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋านะ เกิดอะไรขึ้นกับ สถานการณ์ปัจจุบันนี้เนาะ ยายก็ก็อธิบายไม่ถูกนะ แต่อยากเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูเนาะว่ามันเงียบขนาดไหน เงียบมากเลยค่ะ ไม่มีแม้แต่ผู้คนจะเดิน เงียบจริงๆ เงียบมากๆเลยนะคะ เงียบจริงๆ เงียบมากๆเนี่ย ยิ่งช่วงนี้เนาะร้อนด้วยเนาะ เจ้าหน้าที่ก็จะหลบแดดหลบอะไรอยู่ที่ร่มนะไม่ค่อยยังไม่ออกมาทำงานก็ยิ่งไม่มีคน มีเจ้าหน้าที่คนสวนบ้างอะไรบ้างทำงานกัน แม่บ้านรปภอะไรเงี้ยค่ะ นักศึกษาอาจารย์ไม่ค่อยมีนะคะไม่มีไม่ไม่ว่าไม่ค่อยมีไม่มีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สนามฟุตบอลก็ เขียวนะคะเพราะไม่มีใครมาเล่นนะ หญ้าก็สบายเลยหญ้าก็ ไม่มีใครมาเหยียบย่ำ <laughs> แต่รู้สึกว่าต้นไม้มันเขียวขึ้นนะ น่าจะได้ฝนได้น้ำฝนด้วย ได้รับน้ำฝนมันก็เลยเขียวขึ้น ซึ่งแต่ก่อนจะไม่เขียวแบบนี้ อืม จะเข้าหน้าฝนแล้วด้วยมั้ง ก็เลยเนี่ย ดอกคูณก็สวยนะคะ ดอกคูณก็สวย ร้อนจริงๆนะคะ นะคะ จะให้ดูนะคะ ความเงียบสงบ ของมหาวิทยาลัย <laughs> ในประเทศไทยแลนด์นะคะ นี่คือประเทศไทยแลนด์นะคะ ประเทศไทยแลนด์ อยู่กลางใจกรุงเทพมหานครนะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะคะ ระหว่างสุขุมวิทซอยยี่สิบเอ็ดแล้วก็ซอยยี่สิบสามนะคะ จะเข้ามานี่ซอยยี่สิบเอ็ดก็ได้ซอยยี่สิบสามก็ได้นะคะ เข้ามาก็เจอเลยนะคะ แดดก็ร้อนมากมายนะคะ ยายก็จะไปทำธุระนิดหน่อย นะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะคะว่า มันเป็นยังไงนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ รถ รถลาก็ตรงถนนก็ไม่ค่อยมีรถลานะ รถก็มีอยู่แต่มันก็ไม่เยอะ ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่นี่ นิดหน่อยฮะ เจ้าหน้าที่สวนนิดหน่อย นะคะ นักศึกษาอาจารย์ไม่มีอะไร เงียบสงบ เงียบสงบจริงๆ ดูดอกคูณนะคะ ลมก็พัดเย็นอยู่ค่ะ เย็นสบายอยู่ ลมพัดดี แต่ถ้าออกแดดก็ร้อนนะคะยายอยู่ในร่มนะ ออกแดดไม่ได้ร้อนนะคะ คลิปนี้ก็นะคะ ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาชมนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด love love like like ให้ยายก๊อกด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ